แข่งเรือลือเรื่องเมืองงาช้างดำ จิตรกรรมวัดภูมินทร์แดนดินส้มสีทอง เรืองรองพระธาตุแช่แห้ง
สวัสดีครับผมเกิดริวงศ์ละไมครับหรือเบนซ์ครับ
ดิฉันนายนาปะตังเวสาน้ำตาลค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการเเอ่วสบายนะครับ ซึ่งตอนนี้เราทั้งสองคนนะครับได้อยู่ที่จังหวัดน่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านหลังเรานี่เองนะครับคือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลเมืองน่านหรือ Visitor Center เทศบาลเมืองน่านนี่เองนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศของอารยธรรมล้านนาของจังหวัดน่านนะครับ จังหวัดน่านเนี่ยเป็นจังหวัดที่เล็กๆนะครับ ซึ่งล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติขุนเขาและเต็มเปี่ยมไปด้วยอารยธรรมล้านนาที่สมบูรณ์มากนะครับ ซึ่ง รอคอยท่านผู้ชมนะครับหรือนักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาเยี่ยมชมและมาท่องเที่ยวในจังหวัดน่านครับ ซึ่งสถานที่วันนี้นะครับที่เราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงามและงดงามอีกหนึ่งสถานที่คือวัดภูมินทร์นะครับ เป็นไงบ้างครับคุณน้ำตาล
วัดภูมินทร์นะคะ ก็จะถือว่าเป็นที่ที่มีแห่งเดียวที่แรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ คือรวมโบสถ์แล้วก็วิหารไว้ในอาคารเดียวกัน สร้างเป็นทรงจัตุรมุขค่ะ สถาปัตยกรรมของไทยลื้อ ด้านในของวัดภูมินทร์ก็จะเป็นรูปแต้ม ซึ่งเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมาก
ถูกต้องครับและยังมีอีกเอกลักษณ์อีกหนึ่งเอกลักษณ์นะครับที่โดดเด่นภายในวัดภูมินทร์นะครับ คือรูปพระปู่ม่านและย่าม่านนะครับ ซึ่งเป็นภาพเล่าอดีต วิถีชีวิตของคนในจังหวัดน่านครับเป็นจิตรกรรมของไทยลื้อนะครับ ซึ่งวิจิตรและงดงามมากนะครับ ภายในเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปสู่นะครับ วัดภูมินทร์นะครับ ในช่วงต่อไปครับ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
บ้านข้าอยู่บนดอย
เมฆหมอกลอยเต็มฟ้า
อยู่กลางพงพนา
อยู่ตามภาษาคนดอย
ข้าบ่รวยบ่จน
บ่เป็นคนสำออย
เกิดเป็นคนบนดอย
บ่ต้องคอยง้อใคร
บ้านสู่อยู่ในเมือง
มุงกระเบื้องสีใส
บ้านข้าอยู่กลางไพร
มุงด้วยใบตองตึง
สองคนอยู่ที่หน้าพระอุโบสถนะครับของวัดภูมินทร์นะครับ ซึ่งข้างในจะมีความวิจิตรงดงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมกันได้เลยครับ
คดีซึ่งก้องป่า บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่
ตอนนี้นะครับเราก็พานำท่านผู้ชมนะครับเข้ามาสู่ภายบรรยากาศภายในวัดภูมินทร์แห่งนี้นะครับและข้างๆของผมนะครับก็คือน้องพลอยนะครับแนะนำชื่อเลยครับน้องพลอย
สวัสดีค่ะ ค่ะหนูก็ชื่อนางสาวยุราวรรณหงราเรืองค่ะ ก็อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ โรงเรียนสตรีศรี Nan ค่ะ
อ๋อครับวันนี้น้องพลอยให้เกียรติมาเป็น พิธีกรอีกคนหนึ่งนะครับในการแนะนำเล่าเรื่องประวัติของวัดภูมินทร์นะครับพี่ขอถามน้องพลอยคำถามแรกนะครับว่าประวัติความเป็นมาของวัดภูมินทร์เนี่ยเป็นมาอย่างไรครับ
ค่ะก็สำหรับวัดภูมินทร์นี่นะคะ ก็มีอายุมานานหลายร้อยปีแล้วนะคะ ก็คือ 400 กว่าปีนั่นเองค่ะ
อืม
สร้างขึ้นโดยเจ้าเจตบุตรพรหมินทร์ค่ะ ซึ่งท่านเองก็เป็นเจ้าผู้ครองนคร Nan ค่ะ และก็สร้างตรงกับสมัยพระนเรศวรมหาราชค่ะ ในปีพุทธศักราช 2139 ค่ะ ค่ะ แล้ววัดภูมินทร์แห่งนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ เพราะว่ามีการนำเอา 3 อย่างเนี่ยมารวมกันไว้ในที่เดียวกันค่ะ คือเป็นอุโบสถก็ได้ เป็นวิหารก็ได้ หรือว่าเป็นเจดีย์ก็ได้ค่ะ
อ๋อได้ทั้งวิหารอุโบสถแล้วก็เจดีย์นะครับและเอกลักษณ์สถาปัตยกรรมที่เป็นจิตรกรรมฝาผนังด้านข้างเนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิทานธรรมชาดกเรื่องคัทนกุมารแล้วก็สอดแทรกวิถีชีวิตของคนในจังหวัด Nan เข้าไปด้วยนั่นเองค่ะ
ครับก็คือว่าภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับคุณน้ำตาลที่บ่งบอกว่าเป็นภาพวิถีชีวิตของคนในจังหวัด Nan ในอดีตนะครับแล้วก็เอกลักษณ์เด่นๆเลยครับสองอย่างที่พี่รู้มานะครับในภายในอุโบสถแห่งนี้นะครับในวัดภูมิแห่งนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีพระประธานที่มี4องค์นะคะ ที่ไม่เหมือนใครในประเทศไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นพระประธานสมัยสุโขทัยตอนปลายนั่นเองค่ะ เพราะว่าจะมีนิ้วมือที่เรียงยาวไม่เท่ากันค่ะ แต่ถ้าเรียงยาวเท่ากันจะเป็นสมัยสุโขทัยตอนต้นนั่นเองค่ะ
นั่นเองนะครับนี่คือเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการดูพระพุทธรูปนะครับในสมัยต่างๆนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนมานะครับที่มาเที่ยวที่วัดแห่งนี้จะต้องมาพบเจอมาดูอะไรครับ
ค่ะก็มาดูภาพจิตรกรรมฝาผนังนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีภาพหนึ่งค่ะ ที่แบบว่าถ้ามาถึงวัดภูมินทร์แล้วยังไม่เห็นภาพนี้แสดงว่ายังมาไม่ถึงนั่นเองค่ะ
อืมครับ
ก็คือภาพของปู่ม่านและก็ย่าม่านนั่นเองค่ะ
ครับ
จะเรียกว่าภาพกระซิบรักบรรลือโลกหรือกระซิบรักกระฉ่อนโลกนั่นเองค่ะ
อืมครับมันเป็นมันมีมันกระฉ่อนโลกหรือว่ามันลือโลกยังไงช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้นะคะ ก็จะมีคำกลอนนะคะที่ปู่ม่านเนี่ยกำลังกระซิบรักกับย่าม่านค่ะ ก็กระซิบว่ากำฮักของกูปีนี่จักฟ้าเอาไว้ในน้ำก็กัวน้องจะเหน็บหนาว จักฟ้าเอาไว้บนปื้นอากาศกลางหาวก็กัวหมอกเหมยซอนดาวลงมาค่ะลุ่ม จักฟ้าเอาไว้กลางครัวกลางคุ้มเจ้าเมืองมาป้าไซก็จะดูเอาของปีไป ก็ขอฟ้าไว้ในอกในใจของใจปีนี้ฮือมันให้อาฮีอาฮียามรับแลสะดุ้งตื่นเววา
เป็นการบอกรักของปู่ม่านและย่าม่านนะครับฟังแล้วขนลุกเลยใช่ไหมครับคุณพี่น้ำตาลนะครับก็ ภายในวัดภูมินทร์แห่งนี้นะครับ ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ รวมไปถึงการนำการสร้างนะครับในสมัยนั้นก็จะมีทั้งอุโบสถนะครับ พระวิหารแล้วก็เจดีย์ใน หลังเดียวกันนะครับ แล้วก็ท่ามานะครับแห่งวัดแห่งนี้นะครับ วัดภูมินทร์อย่าลืมเลยนะครับ รูปภาพนะครับภูมาและย่ามานะครับ ซึ่งจะเป็นภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ที่ว่าถ้าใครไม่ได้มาดูภาพนี้แล้วแสดงว่ามาไม่ถึงวัดภูมินทร์นี่เองนะครับ ครับในวันนี้นะครับพี่ก็ขอขอบคุณน้องพลอยมากนะครับ ในการแนะนำแล้วก็มาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดภูมินทร์ในแห่งนี้นะครับพี่น้ำตาลมีอะไรจะบอกกับนักท่องเที่ยวที่จะมาชมบ้างครับ
ค่ะก็อยากจะฝากถึงนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะที่ได้เดินทางมาท่องเที่ยววัดภูมินทร์นะคะก็ช่วยกันรักษาความสะอาดแล้วก็อย่าขีดอย่าเขียนบริเวณภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะเพื่อให้ศิลปะตรงนี้อยู่คู่กับประเทศไทยของเรานานๆค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ขอฝากนะครับว่าท่องเที่ยวไปอย่างรู้ค่าพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ คือว่า มาเที่ยวในจังหวัดน่านแห่งนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ติดต่อใครไม่ได้นะครับ หรือติดต่อมาไม่ถูกนะครับ ก็ติดต่อมาที่ศูนย์บริการการท่องเที่ยวเทศบาลเมืองน่านนะครับ ในเบอร์ 054 นะครับ 751 169 นะครับทวนอีกครั้งหนึงนะครับ 054751169 สำหรับวันนี้เอลสบายรายการสไตล์พวกเรานะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ใน One Day Trip หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ